ศาลตัดสินให้โจทก์ชนะคดีขับไล่จำเลยออกจากที่ดินตามคำร้องทุกประการ
แต่สมภพไม่ยอมไป เขายืนยันหนักแน่นว่าจะตายอยู่ตรงนี้
เจ้าพนักงานบังคับคดีจะเข้าดำเนินการขับไล่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เช้าวันที่เจ้าพนักงานบังคับคดีเดินทางมาถึง พร้อมตำรวจและทนายของสมเกียรติ สมภพยืนรออยู่หน้าบ้าน เขาตะโกนใส่น้องชายด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า
พวกมึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับที่นี่ ที่นี่เป็นของกู กูจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น
สิ้นเสียงพูด เขาชักปืนจากกระเป๋ากางเกง แล้วยิงเข้าที่ขมับตนเอง ทุกคนตกใจสุดขีด เสียงร้องดังระงม สมเกียรติวิ่งเข้าไปกอดร่างพี่ชายที่แน่นนิ่ง กรีดร้องทั้งน้ำตา แต่ในความชุลมุน ทนายกลับเอ่ยขึ้นว่า
แล้วเมียกับลูกของคุณสมภพไปไหน ทำไมไม่มีใครเห็นเลยตั้งแต่พวกเรามาถึง
ไม่มีใครเห็นสายใจภรรยาของสมภพหรือแบงค์ลูกชายของเขาในบ้านเลยแม้แต่เงา ทุกคนพากันเข้าไปในบ้าน กลิ่นบางอย่างแสบจมูก เมื่อเปิดประตูห้องนอน ก็พบภาพที่ไม่มีใครอยากเห็น สมภพลงมือฆ่าลูกเมียตัวเองก่อน แล้วยืนรอน้องชายมาดูเหตุการณ์สุดท้ายในชีวิต หลังเหตุการณ์ สมเกียรติแม้จะได้กรรมสิทธิ์ที่ดินตามกฎหมาย แต่กลับไม่กล้าเหยียบเข้าบ้านหลังนั้นอีกเลย เขากลายเป็นคนเงียบ ไม่ยิ้ม ไม่พูด ซึมเศร้า จนต้องเข้ารับการรักษาเป็นระยะ คนที่ชนะคดี กลับต้องพ่ายแพ้ในใจตัวเองตลอดไป